สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับก็อยู่กับผม PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับก่อนรับชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดในส่วนของโปเกมอน Attacker นะครับมาจัดอันดับกันว่าตัวละครตัวไหนเก่งมากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็ตามนะครับทุกคนผมจะไม่พูดในส่วน skill เยอะนะครับเพราะว่าผมจะอธิบายปุ๊บคุณสามารถเข้าไปเล่นในเกมได้เลยได้เองนะครับว่าเราควรจะเล่นตัวไหนดีนะครับผมจะไม่อธิบาย skill เยอะนะครับเพราะว่านั่นแหละอยากให้ลองเล่นกันเองมากกว่านะครับทุกคนก็เข้าไปก็จะได้เล่นเลยว่าแบบเออตัวไหนพอเล่น แบบเก่งระดับไหนเราน่าจะแบบอยากรู้แหละว่าตัวไหนมันเก่งมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมโอเค มาเริ่มจากตัวละครแรกเลยนะครับทุกคนก็เป็นปิกาจู นะครับถ้าพูดชื่อตัวละครผิดก็ขออภัยด้วยนะครับแบบไม่ค่อยแข็งภาษาโปเกมอนเท่าไหร่ โอเคมาดูตัวแรกครับปิกาจูนะครับปิกาจูต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวละครที่แจกฟรีด้วยนะครับทุกคนเหมาะกับผู้เล่นมือใหม่มากเลยนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยมัน skill แบบ อ่ะ skill ล็อกค่อนข้างเยอะอะไรทำนองนี้นะครับแบบล็อกตายตัวอยู่แล้วนะครับก็เหมาะกับผู้เล่นใหม่ด้วยครับ ตอนแรกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโหดมากแต่ตอนนี้โดน nerf ไปที่เรียบร้อยแล้วแต่ยังไงมันก็น่าจะเก่งอยู่ในระดับหนึ่งเหมาะกับผู้เล่นใหม่เอาง่ายคือเหมือนแบบ มันเล่นง่ายนะครับแล้วก็เก่ง อ่าทำนองนี้นะครับ มาดูตัวถัดมาครับตัวนี้นะฮะ ฟูจิงกิบานะ นะครับอ่ะผมลืมบอกนะครับปิกาจูเนี่ยผมให้อยู่ที่ A นะครับอ่า tier list เกรด A เลยนะครับตัวนี้อืม มาดูตัวถัดมานะครับ ฟูจิงกิบานะนะครับถ้าพูดข้อมูลชื่ออะไรผิดก็ขออภัยด้วยบอกแล้วภาษาโปเกมอนผมเนี่ยไม่ค่อยแข็งสักเท่าไหร่นะครับทุกคนโอเคสำหรับตัวนี้นะฮะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะแบบ เออคนถกเถียงกันมากเว้ยว่าแบบเอ้ยมันเก่งหรือไม่เก่งวะมันแบบโดนบูลลี่ก็มีนะครับแต่ว่าผมมองว่ามันสมดุลนะครับทุกคนมันสมดุลถ้าตัวนี้เนี่ยได้ยืนอยู่หลังเพื่อนนานๆเนี่ยผมว่านะครับถ้าเพื่อนเล่นกันดีๆอะไรทำนองนี้เก่งมากๆเลยนะครับตัวนี้นะฮะ ผมจะให้ตัวนี้อยู่ที่ B หรือ A ดีวะทุกคน อ่ะผมให้ไปอยู่ที่ B แล้วกันนะครับมันยังไม่เทียบเท่าแบบปิกาจูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออ มาดูตัวถัดมาครับตัวนกน้ำเงินนะครับอืม ฮุกฮุกนะฮะโอเค อ่ะผมพูดไวๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยโหบอกที่มาก่อนตอนแรก อ่อนตัวแรกเป็นตัวอ่อนเลยนะครับทุกคนทางเกมก็เลยปรับนะครับทุกคนแบบว่าน่าจะรู้แหละมาในมือถือเขาก็เลยปรับนะครับตัวนี้เนี่ยโอ้โหขึ้นไปเกรด S เลยนะแบบพังงาดมากยังไงก็ลองไปเล่นกันดูนะครับทุกคนถ้าเปิดเซิร์ฟแล้วก็ผมให้ไปอยู่ที่ S เลยลองไปเล่นกันดูแบบว้าวตกใจมากเลยเนี่ยเฮ้ยทำไมตัวมันเก่งขนาดนี้ดูไม่น่าเก่งเลยเนี่ยทุกคนแต่ตอนนี้ปรับครับโอ้โหพังงาดมากเลยตีแบบฟูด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 เลยนะครับตีชิ่งด้วยนะฮะตัวนี้ มาดูตัวถัดมาครับ X-Burn นะครับถ้า ชื่อพูดผิดขออภัยด้วยกระต่ายไฟนะครับทุกคนเอาง่ายๆเลยนะครับทุกคนก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่แจกฟรีด้วยนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับทุกคนแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่อ่า skill เนี่ยไม่ค่อยว้าวนะครับแต่ skill ค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็ ulti มันค่อนข้างโกงเลยทีเดียวนะครับผมให้ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ A เลยนะครับทุกคนอืม อ่ะก็ลองไปเล่นกันดูนะครับตัดสินไม่ได้นะครับว่าตัวไหนมันเก่งมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่คุณเล่นด้วยนะทุกคนแต่ผมให้ตัวนี้ไปอยู่ที่ A แล้วกันนะ skill มันแรงนะ ulti โกงด้วยนะครับ อ่ะมาดูตัวถัดมาครับกบนินจาของเรานั่นเองครับตัวนี้ทุกคนน่าจะชอบกันนะครับตัวนี้ก็ต้องบอกว่าโหแยกร่างฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งด้วยนะครับในเกมเดี๋ยวเราไปเล่นกันดูและผมให้ตัวนี้นะครับอยู่ที่ A ครับทุกคนอ่ะ A แล้วกันนะครับเดี๋ยวน้อยใจนะครับทุกคน โอเคมาดูตัวถัดมาครับใกล้จะหมดแล้วนะครับสาย Attack เหลืออีกแค่สองตัวเองนะครับมาดูตัวถัดมาครับ เป็นร่างออโรรานะครับจิ้งจอกเก้าหางของเรานั่นเองนะครับทุกคนตัวนี้เนี่ยถ้าบอกว่าไอ้เจ้านกน้ำเงินเนี่ยมันโกงแล้วตัวนี้ก็ skill ป่วนค่อนข้างดีเลยครับทุกคนมันมีทั้งฟิวแช่แข็งโอ้โห skill เยอะมากอลังการมากทุกคนเออผมให้ตัวนี้อยู่ที่ S เลยนะครับทุกคนตัวนี้คือแบบป่วนป่วนได้ดีมากแล้วตัวนี้เนี่ยแจกฟรีด้วยนะครับทุกคนสาย Attacker ไม่ควรพลาดสายเล่นโจมตีอะไรอย่างเงี้ยก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับตัวละครแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับทุกคน ตัวนี้เนี่ย มิดไนท์นะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าชื่อ จำชื่อไม่ค่อยได้เลยทุกคนถ้าใครรู้คอมเมนต์นะครับอย่าโกรธกันเพราะผมนำคลิปดีๆมานำเสนอนะครับให้กำลังใจกันด้วยนะครับทุกคนก็ไม่ค่อยแข็งจริงๆอ่ะนะครับทุกคนเพราะว่าดูแบบเด็กๆมากๆแล้วก็จำชื่อได้บางตัวนะฮะทุกคนสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ย อ่ะเจ้าตัวผู้หญิงเนี่ยมันมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผมเอาจริงๆอ่ะแล้วก็มีคนส่วนมากก็พูดกันด้วยนะครับทุกคนแบบ skill มันแบบไม่ค่อยมีอะไรเลยนะฮะทุกคนเล่นยากมากๆเลยนะฮะอืมแล้วก็ผมให้อยู่ที่ C แล้วกันนะครับตัวนี้เอา C มาแล้วกันเผื่อแบบ เอามาซะเยอะไม่มี C ก็ยังไงยังไงอยู่ตัวนี้ก็น่าจะเป็นแบบตัวแบบ drop drop ที่สุดเลยนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าใครเล่นเป็นมันก็โหดทุกตัวเลยเอาจริงๆอ่ะนะครับแต่ก็บอกไปหมดแล้วนะฮะ อืม แต่เจ้า S-Burn เนี่ยมันค่อนข้างบางนะครับทุกคนบางบางด้วยนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง PLUEMSTEAK นะครับไว้เจอกันใน stream Pokemon unite สวัสดีครับ